สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งค่ะกับรายการ One News at KORAT4 รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนค่ะ ครั้งที่ 5 ค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ โดยมีดิฉันค่ะ นางสาวณวรัตน์รัตนศรีวรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ ภายในรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแจ้งข้อราชการ โดยท่านรองพัฒนพงษ์สาชิโย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ค่ะ ช่วงของรู้กฎหมายคลายทุกข์ค่ะท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณสมส่วนสาสิมนิติกรชำนาญการพิเศษ ตรวจสอบภายในเป็นมิตรเพื่อนคู่คิดให้คำปรึกษาท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณพรทิพย์เปราะจันทึก นักวิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการค่ะ รอบรั้วข่าวโรงเรียนและรอบรั้วข่าวเขตค่ะท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูณัฐริกา นุกูลกิจคุณครูโรงเรียน JC โคราชอนุสรณ์1ค่ะ ตามด้วยการนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศจากโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์กลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนินค่ะ และโรงเรียนชินวงศ์อุปถัมภ์ค่ะ กลุ่มโรงเรียนมะเกลือ ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพบเพื่อนครูโดยท่านดำเนินเพียงค้า 15 มีนาคม พุทธศักราช 2567 อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราในรายการ One News at KORAT4 รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วกลับมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ